สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับบีนนทบุรีทองสนิทการาจ by บีนนทบุรีวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ารีโว่ตอนเดียวนะครับต่อถาดจากทองสนิทการาจนะครับ by บีนนทบุรี ตัวนี้จะเป็นประจำการที่จังหวัดน่านครับ นะครับตัวนี้ลูกค้าต้องการ request เป็นสีบรอนซ์เงินครับ แล้วก็ต่อถาดกับเราตัวถาดของเรา คันนี้ นะครับเป็นตัวถาด5เมตรครับ ลูกค้าต้องการถาดเหล็กนะครับ ทำสีน้ำเงินลายตรงกลางตารางหมากรุกขาวแดงครับ ก็ ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับ TCPY แค่4ล้อเพราะลูกค้าบอกว่าใช้แค่4ล้อพอไม่ได้แบกอะไรหนักมาก ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูถึงตัวความสวยงามของตัวรถโดยรอบนะครับว่าเป็นยังไงระบบถาดของเราเนี่ย ทางลูกค้าส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วครับของเราเป็นรถสไลด์6ล้อนะครับกระบะเจ้าแรก ของเมืองไทยที่ผลิตเป็น6ล้อแล้วจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อันนี้เรามาลองเปิดตัวถาดสโตรกการขึ้นลง ให้ลูกค้าชมนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ในตัวรถเนี่ยครบถ้วนนะครับเราไม่มีการลดสเปคใดๆทั้งสิ้นตัวชุดสไลด์นะครับลูกปืนชุดสไลด์เป็นรางโซ่โฟล์คลิฟต์หมดนะครับดู stroke ความนุ่มนวลในการลงครับ กระดูกงูนะครับนี่ กระดูกงูข้อใหญ่ปิดเต็มครับเพราะระบบนี้เป็นระบบสายไฟนะครับเราต้องปิดเต็มกันการโดนทิ่มแทงเข้าไปทำให้ไฟช็อตได้นะครับชุดราง สไลด์รางรับกระดูกงูของเราเป็นสเตนเลสปั๊มขึ้นรูปสวยงามครับ นะครับดู stroke การลงเรา นะครับ ชุดถาดสไลด์ความสวยงามชุดโครเมียมของเรามีไม้พบจบทุกอย่างนะครับลูกค้า สแตนเลสนะครับวินนะครับ 13,000 ปอนด์ นะครับในการใช้งานดึงรถ เรามีมาให้ครบถ้วนนะครับลอกทดนะครับไฟแสงสว่างโลโก้ทองสนิทของเราใส่ให้ครบจัดเต็มครับไม่มีการ low spec ชุดปลายถาดรุ่นใหม่นะครับมาดูชุดปลายถาด ของเราเป็นปลายถาดแบบไร้ลูกล้อ ลูกล้อเราซ่อนอยู่ภายใต้ปลายถาดนะครับทำให้การขึ้นรถเนี่ยไม่ต้องเหยียบกับปลายถาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตัวถาดขึ้นก่อน ก็ เรารีวิวให้ดูความสวยงามโดยรวมของตัวรถ ใครสนใจรถสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ติดต่อผมได้ครับบีนนทบุรี 088-069-1111 หรือใครจะใช้บริการรถสไลด์ ตู้ทึบ รถเล็ก รถใหญ่ ทางบริษัทเรามีบริการหมดครับ สนใจเข้าชมผลงานของเราเนี่ย ก็เชิญได้ที่ทองสนิทการาจปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ อยู่ราชพฤกษ์ตัด 345 ใครสนใจจะเข้ามาผ่านมา แวะมา เข้าห้องน้ำมาฉี่ก็ได้ครับ มาคุยกับผมได้สนใจนะครับ แวะมากินกาแฟกับผมได้ อันนี้เราก็รีวิวคร่าวๆของตัวรถให้ดูความสวยงามนะครับ ของรถที่เราจะส่งมอบ คันนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบวันนี้แล้วครับ ก็จะไปประจำการอยู่จังหวัดน่านนะครับ อยู่บนภูเขาเลย ก็ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราได้ทางช่อง YouTube ทองสนิทการาจ by บีนนทบุรี ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบรีวิวแค่นี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ